Lego and Sun ภาคพิเศษตอนที่2เวลาย้อนกลับ มิลานอิตาลี แสงสว่างของเช้าวันใหม่เป็นสิ่งแรกที่ปลุกให้อลันตื่นขึ้นมาในห้วงของความฝัน เขาจำได้ว่าเมื่อคืนดาริโอ ลูกของไอรินและแอนโตนิโอ ขอมานอนกับเขาและอเล็กซานเดอร์เจ้าเด็กน้อยดื้อมากกว่าจะนอนได้ก็เล่นเอาเขากับมาเฟียหนุ่มเหนื่อยอยู่พอสมควร อเล็กซานเดอร์ดูจะหงุดหงิดเล็กน้อยเพราะทุกครั้งที่ดาริโอมาขอนอนด้วยอีกฝ่ายจะไม่มีเวลาจู่จีกับเขานึกเห็นภาพหน้าดุดุที่ทำคิ้วขมวดก็ทำให้เขาอดยิ้มไม่ได้อลันกวาดมือไปบริเวณข้างตัวเพื่อหวังจะโอบกอดคนตัวโตไว้ แต่มันมีอะไรแปลกไปเพราะเขา คว้าตัวใครไม่ได้นอกจากความว่างเปล่าอเล็กซานเดอร์นายอยู่ไหนอะอลันถามด้วยเสียงงัวเงียก่อนลืมตาขึ้นเขามึนงงอยู่เล็กน้อยเพื่อปรับโฟกัสห้องที่เขาอยู่ตอนนี้ อะไรกัน ไม่ใช่ห้องนอนบนคฤหาสน์ใบล่อที่เขาคุ้นเคยแต่นี่มันคือห้องนอนส่วนตัวของเขาในตึก KHN ที่อิตาลี บ้าน่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ตึกนี่มันโดนระเบิดและถล่มไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันถึงยังอยู่อลันตื่นหรือยังแดดเข้าไปนะ แดดนั่นมันเสียงของคุณแดดนี่นาอลันเด้งตัวลุกจากเตียงวิ่งไปเปิดประตูให้กับเจ้าของเสียงเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายคือแดดจริงๆเขาก็รีบโผล่เข้ากอด แรงปะทะที่เกิดขึ้นทำให้อลันรู้ว่า นี่ไม่ใช่ความฝันแต่มันคือเรื่องจริงคุณแดดยังไม่ตาย มันเป็นไปได้ยังไง แดดเป็นแดดจริงๆด้วย ก็แดดน่ะสิ เป็นอะไรของเราอยู่ดีๆก็ร้องไห้ ก็ผมดีใจ ดีใจเรื่องอะไร เรื่องย้ายโรงเรียนใหม่น่ะเหรอ ย้ายโรงเรียนเหรอ ใช่ก็อาทิตย์ก่อนเรามาบอกแดดเองไม่ใช่เหรอว่าอยากย้ายโรงเรียนเพราะโรงเรียนเก่ามีแต่เด็กมาบูลลี่จนอลันของเราเกือบจะไปฆ่าลูกของนักธุรกิจดัง พอแดดพูดแบบนั้นก็ทำให้อลันคิดขึ้นได้ว่ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นจริงๆช่วงเวลาที่เขาเริ่มเข้าเรียนม.ปลายเขาก็มีปัญหากับเด็กในโรงเรียนจนเขาเกือบจะพลั้งมือ ฆ่าลูกของนักธุรกิจดังโชคดี ที่มีคนมาห้ามไว้ทันไม่อย่างนั้น เขาได้กลายเป็นฆาตกร เพราะความหัวร้อนไปแล้วเลยทำให้เขาต้องขอคุณแดดย้ายโรงเรียน เดี๋ยวนะถ้าหากเรื่องราวตอนนี้คือเรื่องจริง ไม่ใช่ความฝันงั้นแสดงว่าเขาย้อนเวลากลับมาอยู่ในช่วงเวลา1 ปีก่อนที่ตึกจะถล่มและก่อนที่เขาจะได้ไปเกิดใหม่ในร่างของหวังซุน งั้นก็แสดงว่าเขายังมีโอกาสที่จะแก้ไขความโชคร้ายขององค์กรได้ใช่ไหม เขายังมีโอกาสที่จะช่วยชีวิตคุณแดดและคนอื่นๆ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากตอนนี้เขาย้อนเวลากลับมา งั้นแสดงว่าเรื่องของเขากับอเล็กซานเดอร์ มันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะสิ โอ๊ย อลันยกมือขึ้นกุมหัวของตัวเอง ให้กับข้อมูลมากมายที่ถาโถมเข้ามา อย่างที่เขาไม่ทันตั้งตัว อลัน ลูกเป็นอะไร ผมปวดหัวครับแดด งั้นรอเดี๋ยว เดี๋ยวแดดจะไปหายามาให้ ไม่เป็นไรครับ อลันรีบคว้ามือของพ่อตัวเองไว้ก่อนจะเอ่ยพูดอีกครั้ง วันนี้ผมยังไม่ไปเรียนได้ไหมครับ ได้ แต่ให้แดดพาไปหาหมอไหม ไม่เป็นไรครับ ผมนอนพักแป๊บนึงก็คงจะหาย แดดรีบไปทำงานเถอะครับ ตอนนี้สายแล้วไม่ใช่หรอ พี่ๆคงจะรอกันอยู่ แน่ใจนะ ว่าจะไม่ไปหาหมอ โธ่แดดปวดหัวแค่นี้ผมไม่เป็นไรหรอก โดนพี่เอธานซ้อมยังเจ็บหนักกว่านี้อีก เฮ้อ งั้นก็ตามใจ แต่ถ้าหากไม่ไหว รีบโทรบอกแดดนะ เข้าใจแล้วครับ อลันมองแดดที่เดินออกจากห้อง ก่อนจะปิดประตูแล้วกลับมานั่งที่เตียง ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ก่อนหยิบเอา iPad ของตัวเองขึ้นมา เพื่อ search หาข้อมูลของใครบางคนตอนนี้ อเล็กซานเดอร์ไบลอคือชื่อแรกที่อลันกดค้นหา ถึงแม้เขาจะรู้จักอีกฝ่ายดี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจและชีวิตส่วนตัว แต่ถ้าหากเขาย้อนเวลากลับมา งั้นแสดงว่าอีกฝ่ายยังไม่รู้จักเขา ข้อมูลที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไป อเล็กซานเดอร์ไบลอวัย 27 ประธานกลุ่มไบลอกรุ๊ป ปัจจุบันยังโสด แม้จะควงสาวไม่ซ้ำหน้า แต่ก็ยังไม่มีใครได้เป็นตัวจริง พออ่านมาถึงตรงนี้ อลันก็หลุดยิ้มออกมา ก็แหง่แล้วสิ ใครจะได้เป็นตัวจริงคนบ้าอำนาจและเย็นชาแบบนั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าหากเขาย้อนกลับมา แต่เขายังจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ งั้นก็แสดงว่าอเล็กซานเดอร์ก็ต้องจำได้นะสิ อลันรีบหยิบมือถือขึ้นมา แล้วกดโทรออกหาเบอร์ส่วนตัวของอเล็กซานเดอร์ที่เขาจำได้เป็นอย่างดี รอสายอยู่ไม่นาน ปลายสายก็กดรับ น้ำเสียงเย็นชาที่เขาคุ้นเคยดังขึ้นมา ฮัลโหล อเล็กซานเดอร์ นี่ฉันเองนะ นายจำได้ไหม อลันลองถามอย่างเชิง เพื่อดูว่าอีกฝ่ายจำเขาได้ไหม ถ้าหากอีกฝ่ายจำเขาได้จริง เพียงเขาพูดเท่านี้ อเล็กซานเดอร์คงตอบกลับมาว่าอยู่ที่ไหน และสั่งให้เขารีบกลับไป นายเป็นใคร ได้เบอร์ส่วนตัวของฉันมาได้ยังไง ฉันอลันไง นายจำฉันไม่ได้หรอ น้ำเสียงที่ดูห่างเหินทำให้อลันร้อนรนรีบถามกลับไป เขาอยากรู้จริงๆว่าอีกฝ่ายจะจำเขาได้ไหม เรื่องย้อนกลับมาถ้าหากเป็นก่อนหน้าที่เขาจะได้สลับร่างกับหวังซุน เขาคงจะรู้สึกแปลกใจแต่เขาเคยผ่านเรื่องราวมหัศจรรย์แบบนี้มาแล้วถ้าหากโชคชะตาจะเล่นตลกกับเขาอีกครั้งมันก็คงเป็นเรื่องที่เขาพอจะเข้าใจได้แต่ถ้าหากเล่นตลกชนิดที่ว่าทำให้เขากับอเล็กซานเดอร์กลับไปเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนถ้าหากเป็นอย่างนั้นเขาจะทำยังไง อลันงั้นเหรอ น้ำเสียงอ่อนโยนขึ้นมาหนึ่งระดับทำให้อลันเริ่มใจชื้นว่าเรื่องราวอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาคิดแต่เหมือนโชคชะตาจะไม่ได้ใจดีกับเขาขนาดนั้นเมื่ออีกฝ่ายไม่ได้พูดกับเขาแต่เสียงที่ดังมาตามสายทำให้เขาเหมือนใจแตกสลาย เล นายได้เอาเบอร์ของฉันให้ใครนอกจากคนสนิทหรือเปล่า เปล่านะครับ นอกจากรายชื่อที่คุณมีในเครื่องก็ไม่เคยให้เบอร์ส่วนตัวของคุณกับใครนะครับ แล้วเด็กที่ชื่ออลันเนี่ยเป็นใคร ไม่ทราบเหมือนกันครับ อาจจะเป็นลูกของหัวหน้าสาขาที่พยายามหาเบอร์คุณเพื่อตามจีบคุณก็ได้มั้งครับ งั้นเหรอ งั้นนายก็ช่วยบล็อกเบอร์นี้ออกไป ห้ามโทรหาฉันอีก เข้าใจแล้วครับ อลันฟังมาถึงตรงนี้อีกฝ่ายก็กดตัดสายของเขาไป และเขาพยายามโทรหาอีกครั้งก็ปรากฏว่าเขาไม่สามารถโทรหาเบอร์ส่วนตัวของอเล็กซานเดอร์ได้อีกแล้ว ไม่จริงนะอเล็กซานเดอร์ไม่รู้จักเขางั้นหรออลันพึมพำขึ้นด้วยความสับสนงุนงงเนื่องจากยังปรับตัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ค่อยได้เมื่อวานเขากับอเล็กซานเดอร์ยังกอดจูบกันอยู่เลย แต่วันนี้อีกฝ่าย กลับจำเขาไม่ได้หรือจะพูดง่ายๆก็คืออีกฝ่ายไม่เคยรู้จักเขาเลย กลับมาทางด้านของหวังซุน รถยนต์คันหรูของบ้านตระกูลหวังได้พาเขาและไอรินมุ่งตรงมายังโรงเรียนเอกชนชื่อดังพอมาถึงหวังซุนก็หันไปเอ่ยลาพี่สาวที่วันนี้นั่งรถ มาส่งเขา ผมไปเรียนก่อนนะคะพี่ฟาง ตั้งใจทำงานนะครับ อะไรของเราเนี่ย ปกติไม่เห็นจะพูดแบบนี้กับพี่เลย หวังฟางแสดงสีหน้างุนงงเล็กน้อยเมื่อหยุดดีๆวันนี้น้องชายคนดีที่ปกติไม่ค่อยพูดจา กับบอกให้เธอตั้งใจทำงาน ผมแค่อยากพูดอย่างนี้กับพี่ฟางบ้าง ไม่ได้อยากได้อะไรจากพี่ใช่ไหม เปล่าสักหน่อยโอเคงั้นก็ตั้งใจเรียนนะไอรินด้วยนะ ค่ะพี่ฟางงั้นพวกเราไปเรียนก่อนนะคะ จ้ะเดี๋ยวตอนเย็นพี่ให้รถมารับ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตอนเย็นที่บ้านไอรินจะส่งรถมารับแล้วก็จริงด้วยไอรินลืมบอกเย็นนี้ ไอรินจะพาหวังซุนไปทานข้าวที่บ้านไอรินนะคะ ได้ แต่ห้ามให้หวังซุนกลับบ้านดึกนะ ไม่ดึกหรอกค่ะ ไอรินเอ่ยตอบก่อนจะลงจากรถและเดินเข้าโรงเรียนไปพร้อมกับหวังซุน หวังซุนมองไปรอบๆโรงเรียนที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยสนใจ รายละเอียดของมันเท่าไหร่นัก แค่มาถึง เข้าเรียน เลิกเรียนแล้วก็กลับบ้าน ความสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องเรียนยิ่งไม่ต้องพูดถึง นอกจากไอรินแล้ว เขาไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษ แต่ว่าครั้งนี้เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาไม่อยากเป็นคนหัวอ่อน ที่เชื่อฟังคำพูดของผู้ชายคนนั้นอีก เขาอยากสร้างสังคมของตัวเอง หลีกไป ขวางทางน่ารำคาญ หวังซุนกำลังจะเดินและคิดอะไรเพลินๆ ก็ถูกใครบางคนเดินมาชน และพอหันไปดูก็พบว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องอย่างแอนโตนิโอที่สีหน้าไม่ค่อยเป็นมิตรกับเขาและไอรินเท่าไหร่นัก เอ้า ไอหมาบ้าเนี่ย เธอว่าใครเป็นหมาบ้า ก็คนที่ไม่มีมารยาท แล้วนายเป็นคนที่ไม่มีมารยาทหรือเปล่าล่ะ ถ้านายมีก็ไม่ใช่ แต่ถ้าไม่ก็แล้วแต่นายจะคิด นี่ยายคุณหนู อย่าปากเก่งให้มันมากนักนะ อยากปากเก่ง แล้วนายจะทำไม อยากมีเรื่องกับฉันเหรอ มีเรื่องกับเธอ เพื่อให้เธอ ไปฟ้องพี่ชายมาเล่นงานฉันงั้นเหรอ นี่แอนโตนิโอ นายว่าฉันเป็นเด็กขี้ฟ้องเหรอ ไอรินหันไป ตั้งท่าจะมีเรื่องกับคนที่หาว่าเธอเป็นพวกขี้ฟ้อง แต่ทว่าโดนหวังซุนคว้าแขนไว้ซะก่อน ไม่เอานะไอริน อย่ามีเรื่องกับเขาเลย นายก็ดูที่หมอนี่พูดสิ ไม่รู้เป็นอะไรกับพวกเรานักหนา เจอกันทีไรก็หาเรื่องตลอด ช่างเขาเถอะนะ เราไปกันเถอะ ถึงแม้หวังซุนจะอยากผูกมิตรกับเพื่อนร่วมห้อง แต่คนหนึ่งที่เขายกเว้นไว้ นั่นก็คือแอนโตนิโอ เขาคิดว่าเขา คงจะเป็นเพื่อนกับคนแบบนี้ไม่ได้หรอก